เดลนฤมลพิมพ์ภักดี ตัวตนที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเดล คือเดลคนที่กล้าออกจาก safe zone คนที่กล้าเผชิญหน้ากับความแตกต่างทางสังคม คนที่ไม่กลัวที่จะเดินตามความฝัน และไม่กลัวความล้มเหลว วันนี้เดลยืนอยู่บนเวที Miss Universe Phuket เดลพร้อมที่จะรับทุกความแตกต่างที่จะ ผ่านเข้ามา และทุกเรื่องราวที่จะผ่านเข้ามานับจากนี้ หากเดลได้รับโอกาสได้เป็น Miss Universe Phuket สองพันยี่สิบห้า
ชายาประพัชยาเพชรสุข ความฝันของชายามีคุณค่า และหนูเชื่อว่าความฝันของทุกคนก็มีคุณค่าไม่แพ้กัน แค่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง Universe is me ชายา ชายาประพัชยาเพชรสุข
Peach อนิชาแสงโชติ Hold on to your dreams. Trust in yourself. With heart, perseverance, and genuineness. All these three things can make you do anything. And I always carry this with me everywhere that I go. And right now, I'm come here to compete in Miss Universe Phuket. Let's see how far can I go. Thank you.
เยมโร พุทธชาติศิลปานนท์ เยมโรเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่มีความพยายามและต่อสู้เพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ บางคนที่มีความฝันแต่ไม่มีโอกาส ในขณะที่บางคนมีโอกาสแต่ไม่มีความฝัน ดังนั้นความสำเร็จจึงมาพร้อมกับโอกาสค่ะ และวันนี้เดียมก็ได้ยืนอยู่บนเวที Miss Universe Phuket แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรยา ในรินยาพรสิงห์ชวนันท์ถ้าเรายังมี passion อย่ากังวล อย่าตัดสินอนาคต เพียงแค่ ความกลัวที่เรามี มองทุกโอกาสให้เป็นประสบการณ์ อย่าลดขนาดความฝัน เพียงเพราะความผิดหวังที่ผ่านมา ลุกขึ้นมาค่ะ ความตายเท่านั้นที่จะหยุดฝันได้ เลยาอยากจะเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ perfect แต่มองคุณค่าของตัวเอง การร้องเพลงเพี้ยนของเล ถ้าวันนั้นเลจมปัก อยู่กับความ perfect โดยที่ไม่มองเห็นคุณค่าของตัวเองเลย ในวันนี้ทุกคนจะไม่รู้จักเรยาเสียงล้าจากไมค์ I am not perfect, but I am aware of myself. Thank you.
มิ้นท์ปิยนุชยิ้มสาระ คุณค่าของความเป็นคนไม่ได้อยู่ที่เพศ การศึกษาหรือว่าฐานะ แต่อยู่ที่การคิดดี พูดดี ทำดี ทำคุณประโยชน์ และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสังคม ขอบคุณค่ะ
น้ำฝน กระมวลชนกอร่ามศรี น้ำฝนแพ้ไม่รู้มาต่อกี่ครั้ง แต่มันทำให้น้ำฝนรู้จักกับคำว่าชนะ นั่นก็คือการชนะใจตัวเอง การที่น้ำฝนได้มายืนอยู่ตรงนี้ เพราะน้ำฝนเชื่อว่าเวทีนี้จะเป็นประตูไปสู่ความสำเร็จ และทำให้น้ำฝนได้เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน เหมือนที่น้ำฝนได้รับในวัยเด็ก จงใช้ชีวิตให้เป็นพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ใช่ก้อนหินตกน้ำ เพราะว่าวันนี้จะแย่สักแค่ไหน เราก็ยังมีวันพรุ่งนี้ให้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สวัสดีค่ะ Universe
น้ำหวาน ธิดาพิชภูมิพักดิ์ หลายคนมักเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองเลย ทั้งๆที่เราคิดถึงตัวเองอยู่ทุกๆวัน ก ที่เราจะประสบความสำเร็จนั้น ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนกับที่หวานพาตัวเองมาอยู่บนเวที Miss Universe Phuket Believe in yourself, believe in Universe Phuket. Thank you.
โน้ตวรรณภาแย้มภู Since I was young, I have never received the full support from education from my family. But I never give up because this is my life and I'm the only one who decide my future. There were times when I walked through darkness and pain, and I even lost hope. But somehow, I always found the strength to get back. Remember, as long as we are still breathing and our hearts are still beating, there is always hope and light ahead. Thank you.
Pailin, Pailinolsen. I'm thirty years old. I have a bachelor's degree in psychology, a master's degree in marketing, and I'm currently a P H D candidate in emerging technologies. I'm half Thai, half Danish, and I was born and raised in Bangkok. หลายๆ คนอาจจะคิดว่าไพลินไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ เพราะชีวิตไพลินดูเหมือนประสบความสำเร็จแล้ว แต่ไพลินเชื่อว่าความสำเร็จมาในหลายรูปแบบ I want to inspire women worldwide to break free of the boundaries that they have set or society has set for them, and to dare to chase their dreams. I'm here today to follow my dreams and win the Phuket crown. Thank you.
เพิร์ธณัฐการ กุลชยวนัท เพิร์ธเป็นคนที่ผ่านการเริ่มต้นใหม่มานับครั้งไม่ถ้วนค่ะ หลายๆครั้งนะคะก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม คนอื่นจะมองเรายังไง แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะทำค่ะ เพราะสำหรับเพิร์ธการเริ่มต้นใหม่มันเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เติบโตและเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จ หรือว่าถ้าไม่ก็จะไม่กลัวที่จะล้มเหลวค่ะ เพราะความล้มเหลวก็จะเป็นอีกหนึ่งในบทเรียน จงมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นว่าเรามีคุณค่า เชื่อมั่นว่าเเราพัฒนาได้เรามีสิทธิ์ที่จะล้มแต่เราก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นในก้าวทุกก้าวที่เราเลือกจะเดินไปจงมั่นใจว่ามันจะเป็นก้าวแห่งโอกาสที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ สุดท้ายนี้นะคะ ความสำเร็จจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าคุณแค่คิดหรือวางแผน แต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นค่ะ เมื่อคุณทำมันอย่างกล้าหาญและมั่นใจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะนำมาสู่เพิร์ธณัฐกานต์ กุลชยวนัทบนเวที Miss Universe Phuket สองพันยี่สิบห้า เพิร์ธทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะว่าการเริ่มต้นใหม่มันไม่ได้ยากสำหรับใครที่มีความฝัน ใครที่กลัว หรือใครที่กำลังล้มอยู่ ลุกขึ้นมาค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ไปกับ New Era ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พลอยพรพิมลกุลา หรือที่หลายคนอาจจะมีภาพจำใช่น้องคนที่เจ็บขาไหมคะ พลอยหวาน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะด้วยบริบทไหนก็แล้วแต่นะคะพลอยยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เส้นทางสายนี้มันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพลอยต้องเผชิญกับอาการข้อเท้าพลิกจนไม่สามารถใส่ส้นสูงได้ ถึงแม้วันนี้ร่างกายพลอยจะไม่สมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่หัวใจพลอยพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การประกวดที่ผ่านมาพลอยได้เรียนรู้ว่า พลอยเคยเป็นคนที่กลัวและไม่เชื่อมั่นกับคำพูดคนอื่น โดยไม่รู้ตัว วันนี้ที่พลอยมายืนอยู่ตรงนี้นะคะพลอยอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีความลังเล อยากจะให้ลุกขึ้นมาสู้สานฝัน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เพราะว่าคำพูดบนโลกโซเชียลไม่มีวันหยุดความเชื่อมั่นในตัวเราได้แน่นอน ขอบคุณค่ะ
แวนด้า แวนด้า แครีดาแมน แวนด้าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ในวัยเด็กไม่มีความสุขเลยค่ะ แวนด้าถูกบูลลี่เนื่องจากเป็นลูกครึ่งที่ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ชัดเจน รวมไปถึงความฝันที่ไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร แต่ตอนนี้แวนด้าได้เติบโตเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ทำให้แวนด้าต้องการเปิดประตูแห่งความสำเร็จ ประตูที่มี ชื่อว่า The Universe Thank you.